พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 19 ธันวาคม คริสตศักราช 2021 คำพยานชีวิตโดยคุณแพทริก บัวเมอร์ อินเดียนา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง วันอาทิตย์ที่ 4 ของเทศกาลเตรียมรับเสด็จ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 5 ข้อ 14 ถึง 16 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่ได้นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 119 ข้อ 105 พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ คุณแพทริก บัวเมอร์เป็นพยานว่า
ด้วยความช่วยเหลือจากลูกๆและหลานๆของเรา ผมกับภรรยายังสามารถทำตามธรรมเนียมที่พวกเราทำในแต่ละปีคือ การเลือกต้นคริสต์มาส ภรรยาและหลานๆของผมมีหน้าที่ตกแต่งต้นคริสต์มาสและพวกเขาทำได้ดีมาก แต่ก่อนที่จะแขวนเครื่องประดับชิ้นแรก หน้าที่ของผมคือเปิดไฟ วันคริสต์มาสปีที่แล้ว มุมที่พวกเราวางต้นคริสต์มาสนั้นค่อนข้างมืดและหม่นหมอง แต่เมื่อผมเพิ่มหลอดไฟแต่ละเส้นเข้าไป ต้นคริสต์มาสก็ค่อยๆสว่างขึ้น เมื่อผมเพิ่มดาวบนต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสทั้งต้นก็สว่างไสว เมื่อผมเห็นว่าแสงไฟแต่ละดวงส่องสว่างบนต้นคริสต์มาสอย่างไร สิ่งนี้ทำให้ผมเข้าใจว่าพวกเราถูกเรียกให้ส่องสว่างในฐานะผู้ติดตามพระคริสต์อย่างไรในโลกของเรา พระเจ้าไม่ได้เรียกคนคนเดียวให้ส่องสว่างให้กับโลกทั้งใบ แต่เรียกให้เราทั้งหลายส่องสว่างแก่คนที่อยู่รอบๆตัวเราในแต่ละวัน เราสามารถปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเห็นอกเห็นใจแทนความเกรี้ยวกราด เราสามารถชมเชยแทนการบ่น เมื่อเราทำเช่นนั้น คนอื่นจะได้เห็นพระเยซูในตัวเรา และความสว่างและความรักของพระเจ้าจะส่องสว่างในทุกมุมโลก ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะเป็นแสงสว่างของพระเจ้า แก่ผู้ที่อยู่ในโลกอันมืดมน เป้าหมายของคำอธิษฐาน คนปลูกต้นคริสต์มาส และในช่วงเวลานี้ เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นแสงสว่าง แก่ผู้คนด้วยความรักของพระองค์ ผ่านทางพระวจนะแห่งการหนุนน้ำใจ การสำแดงความเมตตา หรือรอยยิ้มอันแสนธรรมดา อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ